คนที่จะสร้างความปังหรือเสริมความปังในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือคนที่รู้จุดเด่นหรือข้อดีในตัวเองค่ะ คุณไม่สามารถปังได้ถ้าคุณไม่รู้จุดเด่นของตัวเอง คุณรู้ไหมมันสำคัญมากเลย รู้จุดเด่น รู้สิ่งที่ตัวเองเก่งค่ะ และขอเลยนะคะ ขออย่างหนึ่งเลยก็คือ อย่าดูถูกความรู้ในตัวเองค่ะ บางคนนะ สิ่งที่แบบคุณรู้อ่ะ คุณอาจจะคิดว่า เฮ้ย ใครๆก็รู้ สิ่งที่ฉันรู้มันไม่ได้สำคัญอะไรหรอก แต่ความรู้ของคุณมันอาจจะพิเศษสำหรับใครอีกหลายๆคนที่เขาไม่รู้เรื่องนั้นค่ะ ถ้าคุณขายของออนไลน์อยู่ และคุณเอาความชอบความเก่งของคุณออกมาทำให้คนรู้จักตัวตนคุณมากขึ้น คุณจะขายดีแล้วปังมากขึ้นบนโลกออนไลน์ สิบ เท่าค่ะ เออ คุณรู้ป่ะ ใครที่ชอบออกกำลังกาย คุณขายของออนไลน์อยู่แล้ว บางทีคุณขายของออนไลน์ไม่ได้เกี่ยวกับการออกกำลังกายเลยนะ ไม่ได้เกี่ยวกับการฟิตหุ่นการดูแลหุ่นเลย แต่คุณออกกำลังกายอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละสามครั้ง แล้วคุณแบบออกกำลังกายผ่านหน้าไลฟ์ ออกกำลังกายทำคลิปออกกำลังกาย คุณรู้ป่ะ สิ่งเนี้ย มันเป็นการสร้างตัวตนจากตัวเรา จากความชอบในตัวเรา จากความเก่งในตัวเราค่ะ